ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อืมเจ้าคือสลาดเถอะ ตอนนี้เรากำลังเดินทาง
มันเอียง
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อไปเยี่ยมมาดามแจ๋วนะคะ แต่ทางข้างหน้า ห้ามเข้าค่ะ เขาให้ใช้ทางเลี่ยงนะคะ ดูสิคะ เลี้ยวขวาไปอุบล